กับผมแม็กไตรและก็ปอเปี๊ยะนะครับก็ว่ากันต่อคุณผู้ชมครับเรื่องของคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วปกปิดข้อมูล
ค่ะ อืม
คือปกปิดข้อมูลเนี่ยจะไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะตัวท่านอย่างเดียวทีนี้มันจะลามไปหมดทั่วทั้งเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือรวมถึงโรงพยาบาลคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ค่ะ
เหมือนเหตุการณ์นี้สุพรรณบุรีคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาโพสต์ คือมันสะเทือนใจมันเศร้าที่บอกว่าถ้าเกิดเขาบอกญาติผู้ป่วยบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้อโควิดเขาจะได้เตรียมตัวคืออุปกรณ์ก็มีพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมฮะชุด PPE
ใส่ PPE อา
ผ้าปิดจมูกรถที่เหมาะสำหรับการไปรับผู้ติดเชื้อโควิดแต่นี่ไม่ได้บอกปกปิดทั้งหมด
ค่ะ
จนตอนนี้กู้ภัยที่น่าจะได้ทำงานเพื่อสังคมต่อไปกลับต้องมากักตัวทั้งผัวและก็เมียคุณผู้ชมครับ โพสต์นี้เนี่ยเป็นโพสต์ที่โพสต์โดยคุณพศธรทองดี เขาเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรีนะครับก็เล่าเรื่องให้ฟังบอกว่า ตัวเขาเองต้องมากักตัวเป็นเวลา7วันหลังจากที่เกือบ3 ทุ่มของวันที่8เนี่ย มีการรับแจ้งให้ไปช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด ซึ่งตอนไปเนี่ย ไม่ได้รับรู้เลยเพราะว่าญาติไม่บอก ญาติบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยที่ให้มารับเนี่ยไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยนะครับเขาก็แต่งตัวปกติไปแมสก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้เอาชุด PPE ไป
ค่ะ
จนตอนนี้รู้ความจริงฮะต้องกักตัว ล่าสุดทีมข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของโพสต์นะฮะเขาเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรี คือตอนไปพูดคุยก็พบว่ากักตัวอยู่ที่บ้าน
อืม
ก็มีบรรดาเพื่อนๆเอาของใช้ของกินนะมาให้ในช่วงกักตัวก็จำนวนมากนะครับนี่ทยอยเอามาให้เพราะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็ถือว่าทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอด ตัวเขาเองเล่าให้ฟังบอกว่ารับแจ้งจากศูนย์สั่งการ1669ให้ไปรับผู้ป่วยรายหนึ่งเป็นคุณตาอายุ81ปีแล้วครับ สาเหตุที่โทรมาแจ้งให้ไปรับเพราะว่าคุณตาล้มนะลื่นล้มบอกแบบนี้นะครับลื่นล้มที่บ้านไผ่ดอกอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี ตัวเองก็รับไปส่งที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่17ตอนนั้นสอบถามอาการเรียบร้อยแล้วต่างๆก็ ไม่ได้เป็นโควิดบอกแบบนี้ฮะญาติก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นไม่ได้ออกเดินทางไปนอกพื้นที่หรือมีญาติมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ไม่มี ก็สบายใจตอนนั้นก็รับผู้ป่วยทั่วไปที่ไหนได้คุณผู้ชมครับพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาให้สวอปผู้ป่วยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาพบว่าติดเชื้อโควิด
อื
แล้วเชื้อมันลงปอดแล้วด้วยนะฮะ
ม
ซึ่งก็ถือว่ามีเชื้ออยู่ปริมาณมากนะครับเชื้อลงปอดเนี่ย ทำให้ตัวเขาและภรรยาตอนนี้ กักตัวครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงเอาฟังเสียงก็หน่อยเพราะว่ารอผลตรวจอยู่นะครับ
รับแจ้งจากผู้สั่งการว่ามีผู้ป่วยลื่นล้มภายในบ้าน
อ่า
ครับ แต่เขาไม่ได้แจ้งกับศูนย์สั่งการว่าเป็นสุ่มเสี่ยง หรือว่าเป็นโควิดเหมือนกลัวว่าไม่มีรถมารับเนี่ยครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าปกปิดข้อมูลแล้วอะไรประมาณนี้
อืม แล้วเราจะดำเนินการแจ้งความไหมหรือว่า
ก็อันนี้ก็
ต้องรอก่อน
เดี๋ยวปรึกษากับทาง
อืม
คณะกรรมการทางมูลที่ก่อนครับ ว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ว่ามีการแจ้งความแน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าเป็นตัวอย่างครับ จะได้ไม่มีเกิดขึ้นอีก
นี่คุณผู้ชมครับพี่กู้ภัยก็ฝากไปยังบรรดาญาติหรือผู้ป่วยนะครับถ้าหากรู้ว่าตัวเองไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือติดเชื้อมาให้บอกข้อมูลเจ้าหน้าที่ไปตรงไปตรงมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะรังเกียจหรืออะไรตอนนี้ทุกคนเข้าใจหมดแล้วแต่ถ้าท่านยังปกปิดแบบนี้โอ้โหมันก็จะติดเชื้อไปเรื่อยๆหรือคนที่เนี้ยกู้ภัยเขาที่จริงควรจะได้ออกไปทำงานรับผู้ป่วยรับคนทุกๆวันแต่กลับต้องมาเนี่ยฮะกักตัวอยู่หลายวัน
ค่ะ ใช่หลายคนบอกว่าเอาทำไมเนี่ยทุกเคสไม่ใส่ชุด PPE ไปเลยต้องบอกนะชุด PPE มีราคานะคะประมาณกว่าชุดละ 300-400